รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
การส่งเสริมให้ครอบครัวที่มีคนพิการอยู่ในความดูแล มีอาชีพ มีรายได้ คือวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการดีขึ้น เพราะเมื่อครอบครัวมีอาชีพที่มั่นคง และมีรายได้ที่เพียงพอ ก็จะทำให้สามารถดูแลคนพิการได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นในทุกช่วงวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยเด็ก ที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้ปกครอง ซึ่งชุตินันท์เจริญทรัพยานันท์ก็เช่นเดียวกัน เธอพยายามที่จะหาช่องทางในการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้มาดูแลบุตรชายของเธอค่ะ
พอรู้ว่าน้องเป็น คุณแม่ก็ทิ้งทุกอย่างเลย เมื่อก่อนนี้เปิดร้านทำผม ทีนี้พอรู้ว่าน้องอ่ะเป็นดาว คุณแม่ก็เลิกทำร้าน แล้วก็มาดูน้อง น้องแบบเต็มที่เลย ก็คือว่าต้องพาไปฝึกทุกอาทิตย์ ไปฝึกที่ราชานุกูล ไปฝึกที่ศิริราช ก็คือตามที่หมอนัดทุกอย่าง เพื่อให้เขา ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ การดูแลน้องก็ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเราจะไปไหนไม่ได้เลย เราจะทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องอยู่กับเขาตลอด
ชุตินันท์เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องหารายได้เพียงลำพัง เพื่อเลี้ยงดูบุตรชายที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ซึ่งเธอทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลบุตรชายอย่างใกล้ชิด ทำให้เธอไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ เธอจึงคิดที่จะหาช่องทางเพื่อสร้างรายได้ และสามารถดูแลบุตรชายไปได้พร้อมๆกัน
ร้านอาหารตามสั่งนี้นะคะ ก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากสภาสังคมสงเคราะห์ ก็มาซื้ออุปกรณ์ อุปกรณ์ร้านขายอาหารตามสั่ง พวก โต๊ะ มีปล่อง แล้วก็มีเชลฟ์ มีตู้ แล้วก็โต๊ะนั่งทานเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกจานชาม แล้วก็พวกอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ การที่ว่าเราได้เปิดร้านอยู่หน้าบ้าน เราก็จะมีรายได้เพื่อจะมาเลี้ยงดูลูก แล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดลูก ได้ดูลูก ดูแลลูกอย่างเต็มที่ ถ้าไม่ได้เงินในส่วนเนี้ย คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะทำยังไง เพราะว่าเรามันมีปัญหาครอบครัว แล้วเราก็เลี้ยงลูกคนเดียว จากการที่ว่าเราเนี่ยแทบจะไม่มีไม่มีเงิน พอทาง สภามาช่วยเราตรงเนี้ยเราสามารถที่ว่าอ่ะเราพาลูกเราไปฝึกได้ แล้วก็มีเงินซื้อนมให้ลูก คือแบบว่าทุกอย่างคือแบบดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ จากที่เราไม่มีอะ เราก็ยังมีเงินพอที่จะพาลูกเราไปฝึก แล้วก็ไปเรียนได้ค่ะ ทีนี้พอมาได้มีรายได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่ว่าอ่ะไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น เราก็เอาเงินส่วนเนี้ยพาลูกเราไปค่าน้ำมูกค่าน้ำมันค่ากินของลูกเรา แล้วก็อยู่แบบว่าอ่ะสมมุติว่า ไม่มีลูกค้าอย่างน้อยเราก็ได้ลูกให้ลูกเรากิน ก็ยังแบบว่าอ่ะมีความสุขกันดีสองคนแม่ลูก <laughs> ไม่ต้องลำบากใครค่ะ
การส่งเสริมให้คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และคนในครอบครัวคนพิการ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน คือสิ่งที่สภาสังคมสงเคราะห์ให้ความสำคัญ เพราะนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดี และอนาคตที่มั่นคงของพวกเขาค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ห้า นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าวันดาวน์ซินโดรมโลกตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมของทุกปี ซึ่งเหตุผลที่กำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เพราะว่าสาเหตุของดาวน์ซินโดรมมาจากความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เนื่องจากในคนปกตินั้นจะมีโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เพียงสองแท่ง แต่ในกลุ่มผู้มีอาการดาวน์ซินโดรมนั้นจะมีสามแท่ง แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลิตรายการโดย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์